บรรยากาศดี กันนภัทรนั่งแช่น้ำชมวิวสวย ช็อตนี้ทำเอาโฟกัสผิดจุด นักร้องนักแสดงหนุ่ม ผู้ที่มีความสามารถหลากหลาย และยังเป็นไอดอลในดวงใจของบรรดาสาวๆทั้งหลายอีกด้วย หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับกันนภัทรอินใจเอื้อ ศิลปินหนุ่มน้ำเสียงใสแสนละมุน วัย สามสิบสอง ปีค่ะ ล่าสุดกันได้ลงรูปตัวเองขณะนอนแช่น้ำรับอากาศบริสุทธิ์กลางแจ้ง พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ในมุมที่มองไปเห็นต้นไม้ภูเขาแม่น้ำ และท้องฟ้าอันแสนสวยงาม พร้อมแคปชั่นว่าแช่น้ำด้วยกันไหม วิวห้องผมสวยนะ แต่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตและบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย ต้องโฟกัสผิดจุด โดยจ้องไปที่ซิกแพคแน่นๆก่อนเลยอันดับแรก มันช่างสะท้อนเข้าตาซะจริงๆ พร้อมคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันรัวๆว่าวิวสวยจริง